มาค่ะใครยังไม่ได้กินนะคะมาได้เลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลฟ์ทุกเลิฟนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมากินอันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาเฮ้ย <c oughs> ขนมจีนน้ำยาขอโทษขออัปขนมจีนแกงแคยว,วานเราจะไปติดอะไรกับน,น้ำยานักหนาเนี่ยอย อันนี้ก็จะเป็นนี่แอนแอนอะไรอะไรอะไรเอ่ยใครเห็นมั้งคะอันนี้ไม่ได้ทำเองนะคะซื้อมาเขาให้มากระทอ้อนอื้มกลิ่นมันได้ใจเลยอะ่ะกินแบบน่าก,กินมากอร่อยอร่อยอีกเลย เรานี่นะคะกระท้อนกระท้อนทรงเครื่องนะคะกระท้อนทรงเครื่องหนึ่งลูกนะคะหนึ่งลูกเอาออกมาให้เพื่อนๆนี่นะคะกระท้อนทรงเครื่องนะคะเครื่องยังไม่มานะคะเครื่องเครื่องกาลังบินมานะคะกระท้อนนะคะกระท้อน กระท้อนทรงเครื่องนะคะนี рон, Me here, here ่มีสองอย่างนะคะมีแกงียวหวานขนมจีนนะคะแล้วนี้ก็เป็นกระท้อนทรงเครื่องนะคะนี่เครื่องเครื่องเยอะมากเลยเรากินขนมจีนอิ่มแล้วนะคะใครยังไม่อิ่มกินได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นกระท้อนนะคะกระท้อนทรงเครื่องเอาเครื่อง เครื่อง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 เขาให้เยอะมากเลยีจะเทหมดแหละเพราะว่ามันจะกินอร่อยอร่อยอร่อยนี่นะคะสะท้อนสงเครื่องน่ากินไหมคะขอบคุณนะคะ คนภาษาอังกฤษไทยเนาะนะเครื่องไปไหนเนี่ยฮัลโหลมาเป็น thank you so much นะคะ p a t i r i c k นะคะ p a t I r i c k thank you so much นะคะ thank you thank you นะคะอันนี้จะเป็นกระท้อนนะคะกระท้อนท้อนทรงเครื่อง น,นี่จะเป็นน้ำน้ำน้ำเชื่อมเนาะที่เอาไว้ราดเขาให้เยอะดีจังเลยลูกหนึ่งก็ให้เยอะมากเลยเนี่ยเดี๋ยวแกะอันนี้ให้เพื่อนๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวกันไ้กินขนมจีนต่อ เคลือบไปด้วยโอ้โหคาราเมลคาราเมลครับเดี๋ยวเอาออกมาให้หมดคาราเมลเยอะมากเลยน้ำเชื่อมน่ากินมากเลยค่ะเนี่ยนี่นะคะประมาณนี้เลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาค่ะอันนี้ก็เป็นกระท้อนทรงเครื่องนะคะกระท้อนทรงเครื่องใครสนใจก็ลองไปทํำกินกันได้นะคะอร่อยอร่อยกระท้อนทรงเครื่องนะคะเฮ้ยน่าก,กิน Thank you so much นะคะ I love you นะคะ Hello my friend ขอบคุณนะคะน้องดาว้าวกระท้อนใช่ใช่กระท้อนอน,น่าก,กินมากเลย คาราเมลเยอะมากเลยน้ำน้ำเชื่อมอะ่ะมาค่ะมากินด้วยกันนะคะ thank you so much นะคะโรม friend